นี่ก็เพิ่มเติมสายถักเข้าไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะดู มีสีสันไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ชุดสายถักก็จะมี 1 2 3 4 4 เส้นนะครับจะเป็นไฟเลี้ยง CPU แล้วก็ ไฟเลี้ยงเมมบอร์ดนะครับผมแล้วก็ตัวไฟเลี้ยง PCI การ์ดจอ PCI Express นะครับก็มี6 บวก 8นะครับ ก็จะเป็น2เส้นนะ รวม4เส้น อาจจะเป็นดำเงินนะครับดำเงินออกขาวๆนะครับดำเงิน ให้เข้ากับชุด การ์ดจอเมมบอร์ดนะครับประมาณนั้นนะครับเคส นี่นะเป็นตัวกรองครับ เดี๋ยวจะมีติดพัดลมนะครับสั่นยังไม่มา ในสนใจสอบถามได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้ จุดนี้อยู่ที่ 23,000 บาทนะครับผม 23,000 บาท ได้ชุดนี้นะครับ สนใจทักมาได้เลยครับ ร้านป๋องซุปเปอร์คอมฯนะครับตัวนี้ ทำทีละตัวนะครับผม test ทีละตัวนะครับ ยัง test อยู่นะครับ สนใจ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ สีสัน กำลังทดสอบพวก เกมอยู่นะครับตอนนี้ test คุณสมบัติของฮาร์ดแวร์นะครับคุณภาพของฮาร์ดแวร์นะครับ ความเข้ากันได้ของฮาร์ดแวร์นะครับมีอาการผิดปกติไหมเมื่อเอามาประกอบรวมกันนะครับ เอา test ก่อนนะครับ สำหรับเครื่องประกอบขึ้นมา ถึงแม้สินค้าทุกตัวจะเป็นของดีของใหม่ทุกชิ้นนะครับ ก็ต้องเอามาทดสอบร่วมกันอยู่ดีนะครับ เอามา test ร่วมกันอยู่ดี เพราะว่าเขาไม่ได้ ทดสอบหรือ test หรือประกอบมาจากโรงงานหรือบริษัทนะครับ เขาแยกชิ้นมานะครับ สินค้าพวกนี้ต้องทดสอบ การทำงานร่วมกันนะครับ ของฮาร์ดแวร์ ความผิดปกติอะไรต่างๆนะครับ มันจะ ออกอาการตอนลงระบบ ปฏิบัติการนะครับ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ในส่วนของ การ test ประสิทธิภาพของเครื่องแบบ full load นะครับ ก็เห็นจะมีโปรแกรมที่ test มันได้คือเกมนะครับ มันจะ test อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ ว่าทำงานร่วมกันได้ดีไหมนะครับ สมมติว่าเวลาเล่นเกมหนักๆสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ มีอาการดับนะครับ มีอาการอยู่ๆขึ้นจอฟ้านะครับ หรือว่ามีอาการแบบเล่นอยู่ restart อะไรประมาณนี้นะ มันก็จะ ต้องตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ เราไม่ได้เช็ค test แค่ ประกอบเสร็จ test 5 นาที 10 นาที หรือว่าชั่วโมงเดียวนะครับ อย่างน้อยๆนี่ต้อง 3 วันนะ หรือว่า test ต่อเนื่องประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ เป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนสุดท้าย แล้วก็ส่วนที่แบบ เป็นตัววัดเลยนะครับ ชี้วัดเลยนะ เพราะว่าบางทีลูกค้านี่ซื้อหรือว่าซื้อมาประกอบ หรือว่า จัดชุดประกอบเนี่ย มันก็จะสบายใจเพราะผมได้ test แล้ว ในบางส่วนเนี่ยลูกค้าซื้อมาแยกชิ้นมาแล้วก็มาให้เรา ใส่อีกทีนะครับ มันก็ต้อง test นะครับ ถ้ามีอาการนี่ ก็ลำบากใจอยู่นะครับ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็จบไปนะครับผม หรือลูกค้าซื้อมาประกอบ ถ้าทั้งหมดเลยก็โอเค ตรงนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่า มาจากเขาทั้งหมดมาจากลูกค้า ถ้ามีปัญหาก็ให้ลูกค้าไปเคลมนะครับ แต่บางเคสที่มาแบบ เอาของลูกค้า 2-3 อย่างอะไรเงี้ยครับ มันก็ test ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะครับ มีน้อยมาก แต่ว่าพอเจอคนมีอาการแล้วเขาก็แย่เหมือนกัน นั่นก็เข้าใจ ว่ากันไปตามเคสนะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ คอมพิวเตอร์ มันไม่ใช่ว่าไม่ ของดีแล้วก็มีปัญหาก็มีนะครับ ปัญหาก็คือเกิดจากการทำงานร่วมกันแล้วเกิดปัญหานะครับ ค้างนะครับ จอฟ้านะครับ หรือว่าเล่นเล่นเล่นอยู่ restart เนี่ย เซ็งเลยครับ คนใช้ ก็อาการพวกนี้ก็ต้องแก้ครับ ต้องใช้เวลา ทดสอบนะครับ เพราะว่าบางทีอาการพวกนี้มันไม่ได้ออกเลยนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงออกอาการ หรือว่าบางวันก็ ครึ่งวันอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่แค่ 10-20 นาทีอะไรเงี้ย ซึ่ง บางครั้งเราก็ต้องมีเวลาเทสตรงนั้นให้เขานะ ให้ลูกค้าถ้าเขาเกิดปัญหานะ โอเคนะครับ สนใจก็สอบถามกันมานะครับ ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ โอเคนะครับ มาทดสอบกันต่อ ของผมตัวนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะดูว่ามันมีปัญหาจริงหรือเปล่า ในส่วนของ การทำงาน บางจุดนะครับ ผมกำลังทดสอบอยู่ อยู่ที่การตั้งค่าหรือว่าตัวมันกันแน่นะครับ แต่ที่ดูนี่ ต้องดูที่ power นะครับ ผมสั่งมา 2-3 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ อีกตัวหนึ่งไปนะครับ ปัญหาที่ผมเจอคือ กรณีบางเคสนะครับ สำหรับตัวนี้นะ การจ่ายไฟให้ปั๊มนะครับ มัน โอเคหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะครับ อันนี้ในส่วนที่ผมทดสอบ รายละเอียดนะครับ ก็ต้องมีการการ์ดจอก็ต้องมีการปรับรอบนะครับ ปรับรอบการ์ดจอดูว่าผิดปกติไหมใบพัดหมุน หมุน หมุนแล้วมีเสียงดังหมุนแล้วมี โยกเยกไหมอะไรประมาณนี้ต้องดูให้ดี ใบพัดหักไหมอะไรประมาณนี้ ครับส่วนสำคัญนะครับการระบายความร้อนของการ์ดจอก็ ต้องอาศัยพัดลมด้วยนะครับในการ ระบายความร้อนออกจากชุดซิงค์นะครับ ชุดระบายพัดลมนะครับ โอเคนะครับร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับตลาดนัดสวนจตุจักร 2 มีนบุรี ก็เรามาคุยกัน สอบถามกันมาได้นะครับคุยไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ผมไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับช่วงนี้ก็ลงคลิป ไม่มีการตัดต่อนะครับอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาเทสเกมก่อนครับ